วันนี้ท่าทีคุณดูมีพิรุษนะคะ
ไม่ไม่ บอกว่าน่ารักน่ารักตอนเนี้ยตอน เออไม่ไม่มีอะไรมาขายของต่อนะครับผม
หลังกล้องปุ๊บ
ทุกคนแผ่นน้อย original แผ่นน้อย and แผ่นมา
เพื่อนๆ คะ ตอนนี้โค้ดส่วนลดสามกระปุกเหลือหกร้อยยี่สิบเก้านะคะ
วายวายวายคนลุกเออ
แค่ห้าร้อยบ้านเท่านั้นนะคะ
ตอนนี้หนึ่งกระปุกราคาเท่าไหร่ขอหน่อยนี่นี่นี่
รีบกดเลย หนึ่งกระปุกเด้งมาเป็นจากสามร้อยยี่สิบเก้าเหลือสอง
โอเคโอเค
เหลือสองร้อยห้าสิบเก้าค่ะ
ข้าวต้มมัด เอามาฝากเยอะแยะเลย
ฉันเชียร์สามกระปุกเอาจริงๆสามกระปุกคือเธอได้ไปสามรสเธอ
ข้าวต้มมัดนี่วันนี้ทำสดๆมาเลยใช่ไหมพี่
ใช่อ่ะ
กินคู่กับข้าวได้เลย
กดที่ตะกร้าด้วยนะคะต้ม
ไม่มี โอเค
Eat, eat, eat.
สามกระปุกนะคะจากเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดเหลือหกร้อยยี่สิบเก้านะคะ
อีทอีทอีท ทุกคนกดตะกร้าหน่อยแล้ว
มีแค่ห้าร้อยใบเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครเร็วใครได้
Best.
เบส
อันนี้เอามาฝากนะแน็กเอาอันนี้มาฝากแน็กแล้วก็กามินกินกันเลย
เบ ส เอาแล้ว
กินยังไงหมดวะเนี่ยอ่าขอบคุณมากครับผมข้าวต้มมัดอร่อยนะครับผม
ทำกันเองคุณป้าทำ
คุณป้าทำมาให้นะครับ
เอาเอากินกับน้ำพริกได้ไหม
ป้า
ได้เจ๊เจ๊เจ๊
อย่า
수제 로 만들어 왔대.
เจ๊ปูคือพอรู้ข้าวต้มมัดมาคือ
เจ๊ปูวิ่งเลยอ่ะ
คือวิ่งเลยวิ่งมาเอาข้าวต้มมัดนะครับผม
อ่า
เพื่อนๆคะพี่ปูเติม
กินได้ไหม
คูปองให้แล้วนะคะสามกระปุก ให้ไปอีกห้าร้อยใบนะคะ
เหลือหกร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
เพื่อนๆรีบกดกันนะ มันมีแค่ห้าร้อยบ้านเท่านั้นนะทั้งหมดห้าร้อยบ้านเนี่ยไม่รู้จะขอได้อีกหรือเปล่านะคะ
ใครมีทิชชู่เปียกบ้าง
เพราะว่าพี่ปูพยายามขอให้เรื่อยๆ แต่ว่าบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าตัดสินใจแล้วกดเลยได้ลองทั้งสามรสเลยรสดั้งเดิมรสต้มยำแล้วก็ไก่หนังกรอบนะคะ
นี่นะ ทิชชู่อยู่นี่
จริงๆคืออร่อยทุกรส
ไปหามาจาก
อร่อยไหมอร่อยโอ้อยากกินอยากกินโย
ข้าวต้ม
นี่ทิชชู่
เดินเดินมา
เร็วๆครับเหลืออีกนิดเดียวจะหมดแล้วตอนนี้ยอดสองล้านแปดแสนบาท
โอ้ยอย่าพูดเยอะอาปากกินกินเลยกินเลยกินเลยเออเออเออ
สองล้านแปดแสนบาทนะครับมาช่วยกามินซื้อหน่อยเพราะว่ากามินจะหยุดสงกรานต์แล้วอร่อยไหม
ใช่ จะหยุดไปเที่ยว แล้ว
Oh, I think Charlie.
What happened?
Sorry, sorry. 아, 저 찰리인 줄 알았어요.
นึกว่าเป็นพี่แน็ก
อ๋อ
อ๋อ
เขานึกว่าเป็นแน็กโอเค I am แน็ก
ทุกคนคะก็กดตะกร้าเยอะๆนะคะตอนนี้นะคะสามกระปุกเหลือหกร้อยยี่สิบเก้านะคะ
ก็เลยแบบตีตี พี่นวัด
นึกว่าแน็กใช่ไหม
เขาต้องมาไม่ม
อ่าโอเค wet tissue โอเคห้าพันครับอีกนิดเดียวจะสามล้าน
ี
อ้าว
แล้ว เราสร้างสถิติกันก่อนสงกรานต์นะฮะ
ขอบคุณทุกคนมากนะฮะที่ช่วยกันซื้อลองไปกินดู
จริงๆคืออร่อยทุกรสค่ะแล้วก็รสหนังไก่นี่มาเป็นแผ่นหนังไก่เลย
หลายคนเนี่ยคือเคยกินกันมาก่อนอยู่แล้วตั้งแต่เราได้มาลองรีวิวขายครั้งที่แล้วนะครับผมก็สามอาทิตย์ถือว่าไวมากๆเลยนะพี่
ใช่
ใช่ฮะไวมาก
อืมหลายคนที่ซื้อไปก็บอกว่าอร่อย
ของ ของที่เพื่อนๆซื้อหมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้ผมผัดให้ทีมงานนะครั่บเอา
ใช
ที่เพื่อนๆซื้อไปหมดแล้วไงซื้อใหม่
ติดเปิดแก๊สให้หน่อย
อืมใครที่ซื้อไปรอบที่แล้วแล้วหมดแล้ววันนี้ก็ซื้อใหม่ได้นะฮะ
ได้
อันนี้เก็บได้นานเท่าไหร่นะคะกี่วัน
เก็บได้นานหกเดือนครับ
เดือน
หกเดือน
เก็บ
ได้นานหกเดือน
หมดอายุหกเดือนนะครับ
유통기한 이 육 개월.
ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
아,
เขาจำได้
นะครับไม่ต้องแช่ตู้เย็น
yes, yes, yes.
เพื่อนๆซื้อไปเลยจริงๆ
I know, I know.
มัน
아, six months.
six month นะครับผม
น้ำพริกมันควรมีติดบ้านนะสำหรับคนไทย
ใช่คือ
จริง
จริงๆมันต้องมีติดบ้านเปิดใหม่อีกละ
คือใครมันก็ชอบแม่งเป็นนิสัยแกะใหม่
เปิดใหม่อีกละ
ไม่ผมชอบแกะให้เห็นว่าอย่างน้อยเนี่ยของเขาเนี่ยน่า
อุ๊ย
กรอบไหมอ่ะ
กิน
หนังไก่มาเป็นแผ่นเลย
ให้ลองสิ
เออถ้าคุณค้นเข้าไปอีกข้างในเนี่ยคุณจะเจอเรื่อยๆเจอเรื่อยๆเลยไม่ว่าจะเป็นห่นังไก่หรือว่าตัวปลากรอบเนี่ย
ใช
อืม
คือตัวปลาสลิดเขาก็มีรสมีเออ
ลองสิ ขอลองด้วย
อร่อยอร่อย
มี
กรอบไหม
ชิ้นปลาสลิด
กินแล้วหยุดไม่ได้
อันเนี้ย
จริงๆนะ
ก็ฟัง โอ้โหเจ๊
สดๆเลย
โอ้
เจ๊โชว์ก่อนโชว์ก่อนชิ้นใหญ่
โหอันนี้หนังไก่ชิ้นใหญ่มาก
นี่ อร่อย
อ้าว
อืม
จบอดกิน
เอาไปแบ่งกันกิน
อดเลยอ่ะชิ้นใหญ่
ไปแบ่งกินไปแบ่งกินเลย
ฟอฟอฟอ
คือไม่ว่าจะเป็นรสหนังไก่เขาก็มีหนังไก่เป็นชิ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ
ฟอ
หรือว่าจะรสปลาสลิดกรอบเขาก็มีปลาสลิดเป็นเป็นแบบเป็นชิ้นมาเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้น
อ่า
อันนี้เมนูอะไรครับผม
เก็บเลย
อันนี้ผัดให้ทีมงานนะเป็นผัดอ่าเส้นหมี่แล้วกัน
จะบอกว่านี่
อยากกินก็
กดตะกร้าด่วนเลยเอาสามล้านแล้วปรบมือสิ
โอ้
ที่ทำสถิติกันนะครับก่อนสงกรานต์จะได้โปรโมทให้มันบูมบูมโอ้โห เราทำได้ อืม
ฟังดูพยากรณ์เจ้าไหนมาลบทิ้งเลยนะ
เราพูดเป็นเคล็ดเราพูดเป็นเคล็ดมันจะได้ไม่ตกไง
เออ เคล็ดขัดยอก
มา เราจะผัดเส้นหมี่นะครับวันนี้อ่ะใส่ปลาสลิดนิดหน่อย นะฮะ
เขาบอกว่าอยากเห็นสาวๆเข้ามานะครับผมขออนุญาตไปเชิญสาวๆก่อน
สาวๆไปไหน
เอ๊ะเราไปเชิญด้วยตัวเองเลย
ไม่ได้ไม่ได้
มาเร็วๆ
นี่นะคะเราดูแม่สีเรือน ดูแม่สีเรือนกันไป
โอเคขอบคุณครับ
ว้าว
เอาจริงๆเขาเหมาะกับอยู่เมืองไทยมากเลยนะ
โอเคผัดไป ไม่เป็นไร
ใส่ชุดไทยก็สวย ทำกับข้าวก็ได้ ขายของก็เก่ง
เจ๊ปูฉีดยาเก่ง
อืม เดี๋ยวจะพูดกล่อม กล่อมก่อนกามินอยู่ไทยยาวๆนะ อยู่ไทยตลอดไปเลยนะ
น่ากินมาก มาแล้วสาวๆมาแล้วสาวๆมาแล้
อ่าผัดเส้นหมี่
อ๋อสาวๆมาแล้วค่ะ
วสาวๆมาแล้ว
ให้มันจบๆไป
โอ้
นะ
โอ้น่ากินมาก
อันนี้นะให้เห็นกันชัดๆเลยนะเราไม่ได้ไป
เมนูนี้
ไป mock up ที่ไหนเลยนะฮะของจริงของแท้
น่ากินมากนะครับผม โอ้โห
อืม อืม
โอ้ยน่ากินอ่ะ
น่ากินพี่เมนูนี้น่ากินมากใครชอบเมเอ้ยใครชอบน้ำพริกอันไหนนะครับโอ้โห สองลูกเลยนะครับผม
ลงน้ำไปเลยป๊าป๊า
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืม
มาแล้ว
Be careful 찰리.
โอ้ยฮอลแลนด์เดินให้นะ
โอเค
รู้ทันคุณนะระบบป้องกันผมสูงแล้วตอนนี้ ไม่มี โอ้โห ลิซ่าหนีปากซอย
โอเค เรียบร้อย นะ อ่ะ เอาให้อย่าบี้แรงนะ เอาจับไว้จับ จับจับฮอลแลนด์ไว้
จับไว้จับไว้ก่อนครับผม
น่ากินมากอ่ะ
อ่า อ่า
เพื่อนๆดูเพื่อนๆดู
โอเค
อืม
กดตะกร้าด่วนเลยนะครับหกเก้าเก้าใครไม่สั่งแย่แล้ว อ่าปิดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดให้อ่าโอเค อีก